สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ในช่องนาคาเสริมทรัพย์เนาะคลิปวิดีโอนี้เนี่ย หมอภูมิก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตานะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะประจำเดือนมิถุนายน 2563 เรามาดูกันว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวพฤหัสบดีจะมีอะไรนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่นะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะขอให้ไพ่ออกมาได้อย่างชัดเจนและแม่นยำนะครับชี้แนะแนวทางวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยนะโอเค อ่ะขอดูหน้าไพ่ก่อนว่าในเดือนนี้จะมีอะไรโดดเด่น นาคเทวีนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะทำงานเหนื่อยหนักหน่วงนะฮะแต่ว่าสู้ไม่ถอยนะเป็นคนที่ เหมือนกับ มีหลายเรื่องหลายราวเข้ามาในหัวใจในชีวิตของเรานะฮะเราค่อนข้างที่จะมีความเหนื่อยกับความคิดของเราแต่เราก็ถอยไม่ได้เราก็ท้อไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณเองเป็นคนที่เป็นยอดนักสู้ชาววันพฤหัสบดีเนี่ยนะถูกปลูกฝังให้เป็นยอดนักสู้มาตั้งแต่เด็กเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่อความยากลำบากอันนี้ต้องคนนับถือใจมากๆเลยนะฮะนาคเทวีคือถ้าหากว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นผู้หญิงที่เก่งทำงานเก่งเป็น working woman นะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้แบบแคร์เลยค่ะว่าปัญหาคืออะไรฉันเป็นคนที่ดันทุรังบดีไม่ดีคุณอาจจะเป็นเสาหลักครอบครัวเลยก็ว่าได้นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยมีนาคจำแลงขึ้นมาคือเหนื่อยกับความคิดที่หลากหลายมีความว้าวุ่นสับสนใจนะครับค่อยๆคิดนะเรามาดูในตำแหน่งของการเงินการงานกันเลยค่ะว่ามีอะไรที่โดดเด่น นาคกำเนิดนะฮะแล้วเป็นไพ่นาคบาทนั่นหมายความว่าในช่วงนี้เนี่ยชาววันพฤหัสบดีหลายๆท่านนะครับอาจจะมีการทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะมีการริเริ่มมีการสร้างมีการสั่งสมมีการอะไรบางอย่างเปิดธุรกิจธุรการใหม่เพราะเป็นไพ่นาคกำเนิดคือการกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็อาจจะได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับมีนาคบาทขึ้นมาคือคุณอาจจะมีหลายเรื่องหลายราวที่อาจจะต้องมารับผิดชอบนะครับทำงานหลายมือจับงานหลายทางนะครับตรงนี้อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของสตินะอย่าวู่วามนะครับเพราะบางอย่างบางครั้งยิ่งเราทำงานหลายมือนะมันยิ่งจะมีความเสี่ยงนะฮะต่อการผิดพลาดได้ง่ายฉะนั้นพยายามที่จะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะฮะทำค่อยๆไปทีละสเต็ปสำหรับคนไหนนะฮะที่ทำงานใน กินเงินเดือนเป็นลูกจ้างเงินเดือนนะฮะเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะได้รับมอบหมายงาน นะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเป็นไพ่หน้ากำเนิดคืออย่างน้อยๆแหละ4โปรเจกต์ในเดือนนี้นะฮะคุณอาจจะต้อง ดิ้นรนแล้วก็ทำความเข้าใจในเนื้องานอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ถ่องแท้เพื่อเป็นการลดข้อผิดพลาดนะครับในงานของคุณนะสำหรับบางคนบางท่านนะฮะที่ต้องการทำยอดเป็นเซลล์นะฮะเป็นนักขายยอดขายนะฮะชาววันพฤหัสบดีในเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้รับลูกค้าเยอะมากพอสมควรนะผมบอกได้เลยว่าการงานของคุณเนี่ยนะฮะแม้ว่ามันจะเหนื่อยด้วยความคิดของเราแต่ว่าโดยลักษณะภายนอกเนี่ยเราก็ยังได้เจอลูกค้าเราก็ยังมีการมียอดขายที่เขาเรียกว่า สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวฉะนั้นถ้าคุณ จัดลำดับความคิดและความสำคัญได้เนี่ยจะดีมากๆเนาะทีนี้ในตำแหน่งของการเงินนะฮะ การเงินเป็นไพ่หน้าแก้วมณีและเป็นไพ่หน้าทรงเพลงขึ้นมานะฮะไพ่แรกหน้าแก้วมณีคือหมายความว่าเหนื่อยหนักใจนะฮะกับสถานการณ์ทางการเงินที่เรากำลังเผชิญอยู่บางครั้งคุณอาจจะกำลังถูกเจ้าหนี้ไล่ตามก็ได้นะหรือคุณกำลังถูกเจ้าหนี้โทรจิกก็ได้ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าหนี้เองคุณก็อาจจะยังไม่ได้เงินคืนในช่วงนี้นะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินนะคะเพื่อเป็นการลดภาระของเราด้วยนะคะรวมไปถึงการอย่าเพิ่งไปค้ำประกันหรือเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างให้ใครเพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับตัวเราได้ในอนาคตภายหน้านะฮะและอีกอย่างหนึ่งมีไพ่นั่งทรงเรียนขึ้นมาเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับโทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องคอมพิวเตอร์ทีวีมือถือต่างๆมันจะเกิดการชำรุดและคุณจะต้องไปซ่อมมันนะคะเช่นนั้นฉะนั้นช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยไหลออกเรื่อยๆนะฮะ เสมือนดั่งน้ำนะฮะฉะนั้นก็พยายามที่จะปิดประตูรูรั่วของเงินด้วยวิธีการเก็บอดออมให้ดีที่สุดนะครับถ้าเก็บเงินสดไม่ได้ก็เก็บเป็น เขาเรียกว่าเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือวิธีอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นการเก็บเงินอย่างหนึ่งคือเตือนใจตัวเองนะพยายามเตือนใจตัวเองให้ได้จะซื้อตรงนี้เหรอต้องสอบถามว่ามันมีความจำเป็นขนาดไหนนะที่เราจะซื้อแต่ถ้าหากว่ามันจำเป็นในการใช้ชีวิตเรามากค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูในตำแหน่งของความรักกันนะว่าความรักชาววันพฤหัสจะเป็นยังไงนะครับจะโดดเด่นไหมขอดูซิหนึ่งใบเป็นไพ่นาคผจญบัวทองนะฮะเจ้ากรรมนายเวรในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะเจ้าอารมณ์ใส่แฟนนะครับด้วยความที่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ใช่สเปคคุณนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะส่วนมากเนี่ยเวลาคนที่เข้ามาเขามักจะเข้ามาเพราะว่าความเสน่หาของเราเราเป็นคนที่น่ารักนะฮะมีเสน่ห์จริงใจแต่เข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์จากเราทั้งสิ้นนะฮะเราเจอแต่คนไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะเป็นไพ่นาคผจญวัวทองคือเมื่อก่อนเราอาจจะเขาเรียกว่าเทคนอื่นไว้เยอะไงบาปกรรมมันก็เลยตามคุณมาในช่วงนี้นะฮะไม่ค่อยได้ที่จะได้เจอรักแท้ฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งรักใครจริงจังไม่ค่อยโดดเด่นเนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงเดือนนี้เนี่ย ความรักของคุณระวังในเรื่องของความหึงหวงนะความแบบว่าไปไหนมาไหนก็ต้องถามจู้จี้จุกจิกเจ้าแง่แสนงอนไปไหนไม่ค่อยสบายใจนะฮะอาจจะต้องมีการรายงานทำรายงาน10เล่มนะฮะกับแฟนรายงานว่าตัวเองไปที่นั่นรายงานว่าตัวเองไปที่นี่ไปกับใครไปกับคนนั้นคนนี้คือมันจะมีลักษณะที่ว่า หึงหวงกันเข้ามานะฮะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยหน่ายใจจนอาจจะทำให้คุณรำคาญใจอยากจะบอกเลิกก็ได้แต่เลิกไม่ได้หรอกค่ะนะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะคะทีนี้เรามาดูตำแหน่งของสุขภาพกันค่ะว่าชาววันพฤหัสบดีสุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง นาคมุนีเป็นไพ่หน้าคลายพิษคือหมายความว่าในช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับ น้ำในร่างกายไม่ค่อยดีนะเลือดไม่ค่อยดีด้วยระบบไหลหมุนเวียนเลือดอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าหน้ามืดนะฮะจะเป็นลมนะทำงานหนักนะนาคมุนีคือเกี่ยวข้องกับริดสีดวงทวารการกินอาหารไม่เป็นเวลานะฮะท้องไส้ปั่นป่วนนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองนิดนึงเนาะใครที่เป็นแบบโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนพวกนี้บ่อยๆพวกนี้นะฮะต้องระมัดระวังให้ดีเตรียมพกยาไว้เลยนะคะวิธีการเสริมดวงค่ะขอ3ขอ2ใบนะฮะ มีไพ่หน้ากวนกันเสียสมุทรแล้วก็เป็นไพ่หน้าแห่งความอุดมสมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ยเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ก็ดีแล้วนะครับอยากจะให้ทำต่อไปนะฮะลดความขัดแย้งในใจตัวเองลงเหมือนกับตัวเองรู้สึกว่าสวดมนต์ไปแล้วยังมีความลังเลว่าทำไมไม่เห็นมีชีวิตที่ดีขึ้นเลยฉันก็สวดมนต์ทุกวันทำไมชีวิตฉันก็อยู่เหมือนเดิมไม่เห็นมีใครเข้ามาช่วยเหลือฉันเลยเพราะวาระของคุณมันยังไม่มาถึงนะฮะดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณทำอะไรด้วยตัวคุณเองตลอดเหนื่อยก่อนแต่สบายทีหลังนะครับถ้าช่วงนี้ยังไม่เหนื่อยพอชีวิตยังไม่ใกล้ที่จะสบาย ฉะนั้นวันนี้ต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทนะฮะทั้งแรงกายแรงใจในการทำงานการทำเงินการสวดมนต์ไหว้พระอย่าเพิ่งท้อเนาะเอาเป็นว่าเราต้องสู้นะฮะสู้เท่านั้นที่ถึงจะชนะนะคะก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะฮะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะก็ฝากกดไลค์ Facebook Fanpage นาคาเสริมทรัพย์นะครับเพื่อเป็นการไม่ให้พลาดชมในการดูดวงสดพยากรณ์สดๆกับแม่หมอนะฮะตามอารมณ์เนาะในรายการเปิดประตูดูดวงนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณและสวัสดีครับ